สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone ครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเล่นปืนที่มีชื่อว่า MP5 นะครับผม ทำไมมึงนึกชื่อนานขนาดนั้นเลยวะโอเคผมไอ้สัตว์จอยนี่แม่งโอเคครับผม MP5 เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นปืน SMG ที่โคตรจะเก่งนะครับผมเก่งจริงๆครับผมเก่งมากๆครับผมเก่งสัสๆเลยครับผมปืนนี้เรียกได้ว่าเก่งสุดๆใน SMG เลยก็ได้นะครับผม เป็นปืนโกงเลยแหละผมว่านะโอเคทุกคนการแต่งผมก็ประมาณนี้นะครับผม เอา perk ออกไปนะครับผมเอาเป็น magazine ดีกว่าก็ถือว่าโอเคนะประมาณนี้ โอเคหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ที่รู้ๆก็เล่นไปเถอะนะครับผม <laughs> มาดูกันว่า MP5 ของผมเนี่ยจะฆ่าใครได้หรือเปล่านะครับผม โอเค
Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating
ลงที่เดิมทุกคน ผมคิดว่าที่เดิมเนี่ยและ
Set a drop point for your team, soldier.
ลายเครื่องบินมันเป็นลายแบบนี้ด้วย บอกเลยว่าเยอะแน่นอนเมื่อกี้มีคนเล็งกูบนกลางอากาศด้วย เยอะสัสๆเยอะเชี่ยเชี่ย ดูมันเล็ง กลางอากาศ โอ้ยน่ากลัว
Enemy soldier incoming.
กูขอไอ้นุ่นก่อน
Stay alert.
ใจเย็นมึงอะ กูบอกให้มึงใจเย็นไอ้โง่เอ้ย โอเคแล้วตัวดาวตรงนั้นมันไปไหนแล้ววะ
Enemy soldier incoming.
มีคนโดดตรงนี้ ไม่ใช่กูคิดเอง เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนด้วย มันเล็งคนอยู่ เฮ้ย ว้าว สามเพื่อนก่อน มันไส้
Enemy soldier incoming.
เมื่อกี้มันอะไรวะน่ะ
Enemy UAV overhead. Hostile dropping into the area. Watch the sky.
กวกเอ้ย โอ้โหขอบคุณมากเลยว่ะโอ้โหเคารพกล่องว่ะ กล่องแม่งสุดยอดขอบคุณ โอ้รู้สึกว่าคนจะเยอะมากแถวนี้ โอ้
Enemy UAV overhead.
เอ้ยมีคน airstrike โอ้ยเรียกว่า airstrike ไหมอันนี้เรียกว่าอะไรวะ ถล่มบ้านถล่มเมืองไอเวนเอ้ย น่ากลัวอะไรเยี่ยง นี้
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
AO.
อุ้ย UAV เฮ้อ มาเลย โอเคกูเจอละ
Dropping into the AO.
เจอเป้าหมาย
Enemy UAV overhead.
เป้าหมายอยู่ข้างบน เวรละ
Enemy soldier incoming.
โอเคนั่นคือเป้าหมายของเราทุกคน เต็มไปหมด อุ้ยมาแล้วมันอยู่ด้วยกันแล้ว ตามไปเลย ทำอะไรกวก เฮ้ยเฮ้ยลูกกระสุนกูหมดเลยเนี่ย
Extraction is standing by. Mark an LZ for pickup.
เฮ้ยไม่มีกระสุนแล้ว ขอก่อนกูไม่มีกระสุนไอ้เหี้ยโอ้โหมึงไม่ให้กูพักเหี้ยอะไรเลยกระสุนกูสาหมด <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้ ช่างน่ากลัวเหลือเกิน ในปั๊มมีคนไหมเนี่ยอย่ายิงกูนะ เฮ้ยไอ้ชี้นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหปั๊มแม่งเสือกโอ้โหจบ ไอ้เชี่ยปั๊มเสือกโอ้โห กูว่าแล้วปั๊มแม่งต้องมีคน กูว่าทำไมเลือดกูลดเยอะจังวะพระเจ้าช่วยให้ตายเหอะ เรียบร้อยโดนกูตัน ลูกซองไฟ เชี่ย ไม่น่ากลัวจังวะ เมื่อกี้มาเป็นโครงกะโหลกกูก็กลัวเหมือนกันแล้ว ยังจะลูกซองไฟอีก พระเจ้าคุณพระคุณเจ้าช่วยไม่มีเกาะ เฮ้ยติด Coming ว้าวแล้วกูลงตรงไหนวะเนี่ยน่าโดนยิงชิบหายเลย เฮ้ยใจเย็น
Hostile dropping into the area.
ใจเย็นก็บอกว่าใจเย็นไง วก ขอเกาะขอเกาะขอเกาะ ไอ้เหี้ยเล่นอย่างกลัวเลย น่ากลัวสัสๆเลย เชี่ยเกาะมีแค่หนึ่งเองเหรอ ถามจริงเพื่อน ขอยิงคนด้วยเกาะมากกว่านี้ได้ไหมอะ เกาะแค่นี้มันน้อยเกินไปอุ้ย เฮ้ยได้เกาะอีกแล้ว thank you เต็มเลย เจ๋ง อุ้ย MP5 ใครเนี่ย อู้ยิงระยะไกลได้ อุ้ย
Enemy UAV overhead.
Thank you ไปเลยเว้ย ทุกอย่างมันน่ากลัวไปหมดทุกคน ไม่รู้ว่านี่มันบ้าอะไรกันนะ ทุกอย่างมันบ้าเกินไปแล้ว มันบ้า มันเกินที่ผมควรได้เล่น
Into the AO. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO.
โอ้ บ้าอะไรวะเนี่ย
Enemy dropping into the AO.
ยิงฟรีสิครับผม โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่เสือกอีก โอ้โห เสือกได้ใจว่ะ เหี้ย โคตรจะเสือก
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
ฮ่าฮ่า drop shot เหมือนกัน
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy UAV overhead.
โอเคทุกคน ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรละ อุ๊ย ตีนใครเนี่ย บ้าเอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ตอนนี้มันเดือดเกินไปทุกคน มันเดือดมากอะ คือคนมันเยอะมากแถวเนี้ย มันเยอะเกินไปอะมันเยอะยิ่งยิ่งยิ่งเยอะอะเหมือนทั้งแบบมันลงเนี้ย บ้าไปแล้วอะ แบบนั้นเลยอะ อะไรวะเนี่ย เอ้า กูเปิดแมปอยู่ เอ้า what แม่งเอ้ย กูละงงจริงๆ อะไรวะเนี่ย กูเปิดแมปอยู่เฉยๆก็มีคนมาหากูได้ พระเจ้าช่วยให้ตายเถอะ นี่มันช่างน่ากลัวมากๆเลยนะ
Enemy soldier incoming.
อะไรวะ อุ้ย ขอบคุณ โอ้โห เฮีย ใจเย็นกันได้ไหมเนี่ย มันมีคน last shot ผมด้วยเฮียเมื่อกี้นี้ปะโถเอ้ย เพื่อนเอ้ย ได้15 kill ทุกคนคิด15 kill อะ แม่งเยอะขนาดไหนอะคนอย่างกูได้15 kill อะ Jesus ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยชุดฟางคนเดิม ไปแล้วเว้ย มันยังมีคนโดดข้างบนอีกผมเห็นเมื่อกี้ น่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ย อะไรวะน้าเอาล่ะทุกคนได้เวลาละ
Enemy UAV overhead.
<laughs> แคมแมง อะไรของมึงเนี่ย ขอบคุณพี่คิว ขอบคุณที่ช่วย ทีหลังไม่ต้องไอ้เปรต เอาไปแดก
Hostile dropping into the area.
ทำไมต้องเล็งวะ
Watch the sky.
กูไม่เข้าใจ ทำไมมึงต้องเล็ง ทำไมมึงต้องเล็ง กูถามจริง เป็นอะไรมากหรือเปล่ากับกูเนี่ย พี่เวนเอ้ย
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
มาอีก ใครมาอีก <laughs> ไอ้เหี้ยชุดคุมมาคนเดิมเลย เอาล่ะ ยังไงครับ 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 18 คิวครับ เกือบ 20 อ่ะ คิดเอา คนแม่งเยอะขนาดไหน นะ เกือบ 20 โอ้ คุณพระคุณเจ้าช่วยให้ตายเถอะ รู้สึกว่ามันก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ MP5 ของผมวันนี้ ที่ผมยิง มา มันจะดีกว่านี้ถ้าผมมีของแต่งยังไงล่ะ โอ้โห เอาวะ ปลดล็อกหลายอย่างเลยวะ เฮ้ย MP5 ว่ะ มาแล้วว่ะ ปืนเทพว่ะ โอเคครับ ก็นั่นแหละครับผมสำหรับ MP5 ของผมนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See ya.